สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง หกหก นะครับ จะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถรุ่นดั้มมือนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาหกล้อนะครับ สเปคความยาวที่ สาม เมตรนะครับ สูงที่เมตรหนึ่งนะครับ กว้างที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้มด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะเอาไปส่งลูกค้าอยู่บ้านโคกสูงอ่างสมบูรณ์นะครับ ตำบล สามัคคีนะครับ อำเภอ เลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้จะเป็นสเปค รางน้ำหน้าสี่เป็นกาซีนะครับ ทางร้านเราก็จะมีกล่องมือ มีขาปรับเกลียวให้แบบนี้นะครับ เป็นเบาหกล้อร้อยสิบนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์สวยๆนะครับ คัสซีบนก็จะเป็นรางน้ำหน้าสี่เหมือนกันนะครับ จะมีขาล็อก ดั้มสองข้างแบบนี้นะครับ ดูได้ช่วงล่างก่อนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นกระทะสีส้มนะครับ เพราะว่าอยากให้เข้ากับรถไถนะครับ ด้านในจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ฝาข้างเปิดได้แบบนี้นะครับ ราวบนถอดได้เหมือนกันนะครับ รอบคันเลยนะครับ ตอนนี้เตรียมรถจะไปส่งลูกค้านะครับ ใครสนใจก็ติดต่ออู่ช่างบอยได้นะครับ เบอร์โทรก็ จะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ สนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ ช่างบอยนะครับ โทรได้ตลอดนะครับ ชอบแบบไหน สเปคแบบไหน สีไหน เลือกได้นะครับ พ่วงเราสามารถเลือกสีได้นะครับ มีหลายสีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนรถไถก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับ ถูกโฉลกสีไหนสั่งเลยครับ ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ลงทุกวันนะครับ มีคลิปส่งทุกวันนะครับ รถ ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครสะดวกแบบไหนโทรมาเลยนะครับ ชอบแบบไหนสั่งได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นดั้มมือนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจอู่เรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเจาะช่องมองหลังให้ครับ มีบันไดสองข้าง มีหมวกนะครับ ไว้วางของนะครับ หมวก บันไดด้านข้างก็ปีนได้ขึ้นลงได้นะครับ ไปเก็บราวบนก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ